เรามาอยู่กับร้านลูกชิ้นร้านเดิมครับ
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมตรงแม่ค้า ทำไมกินน้อยจัง ทำไมกินน้อยจัง อิ่มบ่
อิ่มบ่
อิ่มเหรอแค่นี้อิ่ม อ๋อ
สวย
นี่ครับแม่ค้ากำลัง กินกินคนเดียวบ่
ติดคิ้วกันเลยทุกคน
โอ้กินคนเดียวด้วย มีหน้าเหรอทำไมถึงกินน้อย กี่ไม้เนี่ยแม่ค้าเนี่ย
สาม
อ๋อสามไม้นี่เท่าไหร่
พัน
สิบพันเองเหรอ อิ่มอิ่มเหรอ
อิ่มเหรอ เราลมค่ะ
เป็นเป็นห่วงเป็นห่วง เอาอีกบ่เอาอีกบ่ เดี๋ยวไอ้เลี้ยงไอ้เลี้ยงเอาบ่ อีกเอาไหมอีกไหม น้องบอก พี่ไปไกลๆน้องได้ละ
เกรงใจไง
นี่ นี่ครับสาวสาวเวียงจันทน์ อยู่อยู่เวียงจันทน์บ่ คนเวียงจันทน์ไหม ไม่ใช่คนที่ใด
ขมวน
คำม่วนคำม่วนนี่อยู่ไกลป่ะ อ๋อ ไกลไกลมากป่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนี่ครับ บรรยากาศร้าน
สองมือเหรอ ฮะ
แสนแปดเลยแสดงว่าไกล นี่ แม่ค้าแบบทอดแบบตั้งใจมากเลยนะร้านเนี้ย
ใส่ใจทุกรายละเอียด
โอ้ยวันนี้ใส่เสื้อกันเปื้อนแบบเดียวกับน้องกี้เลย
ก็ใส่แบบนี้ทุกวัน
เอาจริงเหรอพี่เพิ่งสังเกต โอ้มีหน้าถึงขายดี
แม่นบ่
ซื้อต่อได้ไหมซื้อต่อได้ไหมซื้อต่อได้ไหม
อืม พังแล้ว
โอ้โหพังแล้ว นี่ครับร้านลูกชิ้นริมโขงครับมากินได้ ตอนนี้ครับแม่ค้าเมาแล้วครับดูจากสีหน้าได้เพราะกระป๋องอยู่ตรงนี้
บ่เขาจะเอามาฝาก
<laughs> โอ้
บ่แม่นของเขา
นี่ เผื่อเขาน้องเขากินแค่สามไม้เองนะ
สองแต่ว่ามันก็หลายอยู่ดี
มันก็หลายอยู่นะ
แม่น
มันไม่เหมือนเราหรอกนะเรากินทีนะ <laughs> นี่ครับน้ำจิ้มอร่อยครับร้านนี้ครับ นี่ ใส่ผักวะ นี่ ยังไม่ได้ถ่ายคลิปร้านลูกชิ้นเลยนะนี่เพิ่งคลิปแรกเลยนะวันนี้ โอ้โหดูการราดน้ำจิ้ม
เก็บใส่บ่
ครับบรรยากาศริมโขง คือวิชาจะถ่ายร้านน้ำแล้วไงพี่ถ่ายร้านลูกชิ้นบ้าง ดูแม่ค้านี่แม่ค้าสวยไปแล้ว ติดจัดเลี้ยงหน่อยน้องแบบไม่เอาอะน้องกินแค่นี้ละ
เขากลัวอ้วน
เขากลัวอ้วนเหมือนคนถ่ายใช่ไหม แหมแม่ค้า
<laughs>